รายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่ายต่างๆ และปิดบัญชี ดังนี้ รายการที่สี่ โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวด เข้าที่โปรแกรม เข้าที่เมนูหลัก เลือกระบบบัญชีแยกประเภท กด Workflow เลือกที่ไอคอนลงรายวัน สาขาเลือกเป็นสำนักงานใหญ่ รหัส ศูนย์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  สมุดรายวันเลือกเล่ม จี เจ สมุดรายวันทั่วไป กดโอเค กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการ ตรงวันที่ลงบัญชี ลงวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ตรงไทป์ใส่ C ใส่กรุณาใส่เดือน ต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือนระบุเป็นเดือนหนึ่งทับสองห้าห้าแปด กดโอเค จะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรให้บ้าง เลือกปิดบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวด กรณี Periodic กดเลือก เมื่อกดเลือกเรียบร้อยแล้วก็จะได้ในส่วนของทางโปรแกรมจะช่วยในส่วนของการคำนวณสินค้าคงเหลือให้ และจะบันทึกบัญชีให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งจะเดบิตด้วยบัญชีสินค้าสำเร็จรูป แล้วก็เครดิตด้วยบัญชีสินค้าสำเร็จรูป และบัญชีต้นทุนขาย ตรวจสอบความถูกต้องให้ถูกให้ครบถ้วนแล้วกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกรายการ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่กด Yes ค่ะ กด Escape ออกจากหน้าจอนี้นะคะ กด Yes ค่ะ ยกเลิกรายการ ค่ะ พอเรามาถึงในส่วนของหน้าบันทึกรายวันนะคะ ก็จะมีรายการปิดบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวดที่ทำไปเมื่อกี้ปรากฏอยู่นะคะ กด Escape เพื่อออกจากหน้าจอนี้ค่ะ กด Cancel ค่ะ ในส่วนของการบันทึกบัญชีโอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวดและบันทึกสินค้าคงเหลือก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ